เสกความโชคดีเข้าชีวิตแบบ Lucky Energy กัน วันนี้ฉันคือคนที่โชคดีที่สุด ทุกอย่างเข้าข้างฉัน ง่ายดาย และราบรื่น โอกาสดีๆวิ่งเข้ามาหาฉัน แบบไม่ทันตั้งตัว ฉันไม่ต้องวิ่งตามอะไร เพราะสิ่งดีๆล้วนวิ่งเข้ามาหาฉันเอง เงินโอกาสความรัก และความสำเร็จกำลังไหลเข้ามาในชีวิตของฉัน จักรวาลเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดไว้ให้ฉันเสมอ ฉันควรได้รับมัน และเปิดรับมันอย่างเต็มใจ วันนี้จะเป็นวันที่น่าอัศจรรย์สำหรับฉันอย่างแน่นอน อย่าลืมเสกความโชคดีแบบนี้นะจ๊ะ รับพลังงานนี้มาคอมเมนต์กันนะจ๊ะ